อยู่บ้านกะล่างก็คือกันมันมีอยู่จักกลุ่มบ่ สามกลุ่มสี่กลุ่ม
อืม นั่นเป็นหยังอีกแล้วบัด
เจ็บหัว
เจ็บหัวอีกแล้ว
โดน
เอ้าว่านี่เนาะ บ่จ่อยแล้วเข้ามานะบ่บ่จ่อยนี่บ่ได้โทรเบิ่งเรา
โอ้ย ต้มนกอะไรไงอึไว้ ไว้ ทำจ่องานเวิร์นเวิร์นเอาแม่ง
อื ม
พอคิดเอาเลยรูดตัว ตรันกาตา
มันบ่มีสัญญาณโทรบ่ได้
เลย
มันบ่แม่นโทรทางเบอร์
ไปนอนก่อน
ไปนอนเด้อ ไปนอน ทำมาจิตหัวเขาไปนอน
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยฝนก็ยังตกอยู่เนาะ อยู่ทางบ้านทางเรือนของน้องดอยเพิ่น บ่มีฮอดบ่อนสินั่งบ่เวียงเองก็ได้ นะนั่งแหะพาเพิ่นอยู่นี่ ยังบ่ได้ถอดเสื้อกันฝนตั้งแต่มาพุ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเงินไอ้เกิงก็ไปเข้าแต่ห้องน้ำฝนตกเนาะ
โอ้
โว้ย เที่ยวไปเข้าแต่ห้องน้ำฝนตกฝนดิน ตายแล้วอันนี้ เออ พี่น้องเอ้ย ตั้งอันนั้น
เออแล้วการไปตามไปเที่ยวบอก
เอานมให้น้องกินบ่น่ะ
โด
โอ้เก่งแท้วะ อืม เออ เป็นอะไรน้องดอย เบิ่งคืออย่างเบิ่งคือสีช่วงสีเมื่อยข่อยเบิ่งเจ้ามื้อ
เมื่อย
ฮะ
เมื่อยแน่
เมื่อยบ่
โด
เออ
เมื่อยก็เมื่อยแห้งบ่หรือไง
นี่ธรรมดา
ธรรมดา
อืม
จะเอาเรื่องไก่ด้าน
เฮ็ดย่างน้ำหันบ่
เออจะเอาน้ำไปเลยลูก
โอ้ย
อย่าเอาน้ำไปเด้อโอ้เพิ่นล่างอันนั้น
อย่าเฮ็ดนั่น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 
ท้องออกบัดนี้ ท้อง
ถอกอ่ะ
เออ
มามาพี่มาพี่
เอากูว่าหมอมันต้องดีร้อยเลี้ยวนะหมอมัน
ไปไป เออหาน้องเอิ้นนะพวก เมื่อคืนน่ะไปก้านกบพี่ไอ้เกิง
การแค่นี้เลยผม
เออก้านน้ำเลินน้ำยังนี่บ่
No.
โอ
ไปพายุ
้
พายุเอาซ่าอูทำไมอีก
อืม
พายุเอาซ่าเอานั่นเรา
นะ
ฟัง
ร่างกายอย่างนี
ฟังไฟ
เอ่อล้างไผ่อีกบาดนี่
้
เออซุ้มเขา ซุ้มเขาอันมีอายพื้นอายไผ่น้ำเฮือนน้ำหยังได้ฝนตกมันจังมี นั่นคะแนนจะเฮ็ดดุกได้ได้อุ้มลูกโตนเฮือนบ่ทันได้ <laughs> โอ้ แห้งน้องดอยแห้งโตแห้งโตจ้อยอยู่ไป โยโดดเฮือนบ่ได้เด้เคยโดดอยู่บ่เฮือน
นี่มาเคย
บ่เคย
โด
<laughs> เออ อืม บัดนั้นเสื้อผ้าหน้าเพผ้าออกผ้าอ้อมลูกมันยังเนี่ยพากันไปตบไปซักอยู่ใช่สะ
อยู่ด้วย
อยู่ห้วย
โดย
อ้าวไกลเติบบ่ห้วยคือใกล้นี่
ไก่
ใกล้เติบแม่
ทั้งเสียงไก่
ใกล้
มันเป็นไก่เลยไก่
อยู่หม่องไหนจังหวะไกล ทางปุ๊บคือถึงสิไกลแท้อยู่ปุ๊บว่ะ
โอ้ไก่
<laughs> ใกล้บ่คือไกล
ไก่
ไกลบ่
โดย
จักลัก
ประมาณว่าลักปลาย
ลักไป
โดย
โอ้ตาย <laughs> ไปซักได้ตากอยู่พุ่นบ่คือเอามาตากอยู่เฮือน
ตาคือพุ่น
โอ้จนถ้ามันแห้งจังเอามา
โดย
อืม วัดอัน สมมุติว่ายามแลงยามยังได้ไปอาบน้ำอยู่ไส
อยู่ห้วยคือเก่า
น้ำบ่ได้บกเลยบ่
มาแต่ พายใหญ่
อ๋อมี
พายกะลาง
มันมีแต่พายมาแต่พายบ้านกะลางพุ่น
โดย
พี่น้อง
น้ำน้ำน้ำบ้านนี่อันบ่ได้มีน้ำบาดาลรวมบ่
มี
อยู่บ่งใด
อยู่นี่เห็นบ่
แม่
อยู่วัด
มีวัดบ่บ้านนี่นะ
นี่
ชื่อใช้ข่อยผ่านมาคือบ่เห็นวัด
วัดสัมภะหันเด้
อ๋ออยู่ใน ลงลงพุ่นนี่
ลงพุ่นมันมีอันนี้มัน ทางเนาะ มีทางลงตรงนี้
อ๋อ
เห็นว่าเขาก่อหินอยู่หั่นแม่นแล้ว
อืมวัดบ่อยู่หั่น
วัด
มี พระเจ้าองค์
พระหันลายองค์ พระพระปูนนี่ลายองค์
อ๋อว่ายาคูหั่นนะ
อันนี้คู่หันบ่
แม่
เขาบ่ได้อยู่อยู่คู่บ่ได้อยู่
บ่มียาคูเลย
บ่
บ้านห้าง
บ่มีเลย
เฮ็ดไว้ซื่อบ่
เฮ็ดไว้ซื่อตะกี้
เอาบัดชุมเจ้าสิไปลงวัดลงวาได้ซะ
เอาอันอันนี้คู่มาแต่บ้าน
ยาคูมาแต่บ้านอื่น
โดย
โอ้
เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลให้เพิ่นให้ซ้ำนี้
โดยโดย
แต่มิตรหันมีอยู่ครูในบ้านนี้เนี่ยพออยู่ในบ้านนี้
อ๋อ
แล้วก็เนี่ยพอพันจิตเออเราเสียบัด
อื
เราเสียแล้วบ่มีพายุ
ม โดย
บ่มีพายุบ่มีพาแยงในวัด
อ๋อ
แล้วก็เสียเลย
เป็นบ้านห้างบัดนี้
โดย
โอ้
ห่างก็ซ้ำว่าบ่ได้ห่างแต่ละปีเฮ็ดบุญแต่ละปีแต่ละปี
มีเฮ็ดตลอดอยู่บุญน่ะ
เฮ็ดตลอด
หากแต่ว่าไปเอายาคูบ้านอื่น
โดยเอานี่ครูอยู่ในวัดบ้านกะลาง
อืม อืม โอ้ <laughs> บ่มีหมู่เล่นบ่ เด็กน้อยเฮือนใกล้นี่บ่มีบ่น้อยซ้ำ
นี่กันแต่มันไกลพุ่นคือมาให้มันไปยานรถจอดรถเหยียบ
อ๋อ ยันรถแล่นผ่านนำทางเนาะ
โดยเด็กน้อยมันบ่ฮู้เด็กน้อยื
อ ม
รถต่ำซะ
อืมๆ อืมๆๆ
เด็กน้อยคุมื้อนี้แฮ่งแล่นรถไว
อืม
คอยอึกนำเขาแล่นรถจนว่า ข่าวจากข่าวไปทางไร
<laughs> เออ
บ่คือผู้เฒ่าแลนเสียงตุ๊ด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 
เออ เออ
เด็กน้อยแล่นในนี่ฮะเสียงปาดเฮ็ดใส่เจ้าอีก
<laughs>
โอ้ย
เออมันก็บ่เฮิงเฮาหลังไผขึ้นหลังไผขึ้นก็มันก็มั่งไว้อยู่สิ
เออ เด็กน้อยคู่มือ
เคยซื้อกินอยู่บ่ซี้น
บ่
บ่ได้เคยบ่
โดย
เอาบัดได้กินซี้นเฮ็ดแนวใดจั่งได้กินซะ
ซีนี่
เออ
ไปเฮ็ดกินอัน เวลาเขากินดอกกินดองก็เฮ็ดกินนำเขา แล้วก็เฮ็ดแล้วเขาเป็นคนซุป
โอ
เป็นคนคอ้ย
โอ้ ได้บัดเอามาสู่ลูกสู่เมียกินได้ซะ
มาสู่ลูกสู่เมียกินก็คือกันเฮ็ดคือกัน
ขอนำเขา
บ่ได้ขอ อันสมมุติว่าใน ในเฮือนหลังอ้ายเฮานี่มีมีดองบ่มีกินดอกกินดองนี่เขาก็วินให้
โอ้
แล้วก็ผักกินหรือสิกินแบบใดกินซอยบ่หรือ้กินได้เฮ็ดให้ได้หมด
โอ โอ้
บางเทื่อมีหมู่คู่มา
อืม
ก็เอิ้นขึ้นขึ้นเข้ามา
อืม โดยโดยมีจักหลังคาเฮือนในหมู่บ้านนี่แท้นี่
อ้ายน้องอ้ายน้องชุมเฮานั่นอ้ายน้อง
ไอ้น้องบ่เฮือนใกล้นี่
โดย
โอ
มัน้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกหลังคา
อื
กลุ่มเฮานี่หกหลังคา
มคุ้มนี่น่ะเนาะ
โดย
โอ
กลุ่มนั้นต่างหากอีกกลุ่มนั้นต่างหากมันมันหลายกลุ่ม
้ โอ้หลายกลุ่มกลุ่มไผกลุ่มมัน
โดย
เอ้ยน้องนี่สิแยกให้อยู่โซนของเอ้ยน้องเลย
โดย
อ๋อ
อยู่แต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มนะ
โดย
แห่แห่เราเราจึงเจ้ามาอยู่อันกัน
อืม
กลุ่มบ้านนั้นต่างหาก
อืม
ไปเยอะมา
อีกกลุ่ม
อืม
กลุ่มกลุ่มตัวนั้นต่างหากอีกกลุ่มนี้
โอ้
มันมี
หากแต่ว่าเป็นบ้านเดียวกันรอรอหิมทางเรียบเรียบทางนี่
โดย
โอ้
อยู่บ้านกะล่างก็คือกันมันมีอยู่จะกลุ่มบ่
อืม
สามกลุ่มสี่กลุ่ม
อืม อ่านเป็นยังอีกแล้วบัด
เจ็บหัว
เจ็บหัวอีกแล้ว
โดน
เอ้าบ้านนี่เนาะ บ่จ่อยแล้วเข้ามานะบ่บ่จ่อยนี่บ่ได้โทรเบิ่งเรา โทรเบิ่งให้เราซื้อยาพารามาเนาะ
โดย
โทรเบิ่งเราก่อนเด้อ
ทิศละเรื่อง
ทำไมสิติดได้ มันบ่มีสัญญาณข่อยอุกใจนำบ่มีสัญญาณแถวนี้น่ะ มันบ่มีสัญญาณเลยแถวนี้
ทิศละเรื่อง
ที่โลเราหายตัวหายเหลือ
เอาไปเรื่อยๆ
อืม เทตัวหายสิโล เทดกหายสิโล ตรงนกไอ้ไก่เอกไว้ ไว้ มันก็การชวนเพื่อจะเอาแว่น
อื ม
พอคิดเอาเลยรูดตัว ตรันว่าไป
มันบ่มีสัญญาณโทรบ่ได้
โดย
มันบ่แม่นโทรทางเบอร์
ไปนอนนอน
ไปนอนเด้อ ไปนอน มาจิบหัวก็ไปนอน เจ้าเจ้า
อืม เจ็บหัวก็ไปนอนพักผ่อน
นอนพักผ่อน
อ่า อืม อืม
เออเด้อฮะมันมันเรามึกเลยก็
อืม
เอาเว้งแล้วแหละ
อ๋อ คือว่าเมื่อวานนี่จักโมงเรามื้อวานนี่
หกโมง
หกโมงแลงนี้
โดย
โอ้ เจ้าอยู่อยู่
ตอนตอนตอนเพิ่นลูกหลานเพิ่นพาเขาเบิ่งแล้ว
ฮะ
เขาเบิ่งแล้ว เขาว่าอ้าวมันแม่นว่าสิมึกบ่บ่ล่ะว่ะ
บ่ เออ
อย่าตัวได้เต็งว่าอย่าตัวได้แม่นว่าจะมึกบ่บ่มึกตาย
เออ
เออเซ็ตโลดแมลงนี่ต้องเซ็ตโลด
<laughs> เออเจ้าอยู่นำกันน่ะเจ้าฮู้จักนะเนาะ
โดย
เอ
เอาเซ็ตโลดแมลง
อ
ปัดไปวิทย์ไปเอาไกลเลยถึงยินรู้เลยว่าพ่อพ่อยังแม่เขามึกแล้ว
เออ
อ้าวเป็นได้จังมึกมึกแล้วไปลมนั่นตึมนั่นอี
ล้มลงนี้ล้มลงมังหม้อนี้
โด โด
อ๋อไปล้ม
นี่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 
ล้มลงมังได้น่ะ
นี่นี่ นี่ วันทะลุพลับอย่างนี้แล้วจังเจ็บฮะ
อ๋อล้มลงนี่เลย
โดย
หัวพวดลงนี่เลย
โดย
โอ้
นั่นแล้วจังเจ็บ
อ๋อเราเลยเจ็บบัดนี้เนาะ
โดย เมื่อนั้นก็อยู่นี่เมื่อนั้น
อ๋อ
นี่อยู่มุมนี้
อืม ล้มลงนี่อีก
โดย
อ๋อ ดีเด้บ่หัวบ่สรุปคอบ่สรุปลงนี่เนาะ
โดย
ทำคอสรุปลงปองนี่แฮงพอแฮงได้เจ้า
แหงเว้นยังไงอีก
เนาะ
เจ้าน้อยเขาสิติเขาอีกเขาว่าเจ้าบ่เบิ่งบ่แยงอีก
โอ้ แม่นหั้นแหละเอ้น้องเพิ่นนั่นแหละสิเว้าเนาะ
โน ฮะ ขนมอยู่ไหนคุณลูก
อ๋อเด้อถูกเลย คือว่าอันนั้นอยู่ใช่
โน
อืม
แต่ว่าเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ซีนหมู น้ำมันนี่บ่อยากถึกมันได้กับผักเทียมเห็นว่าผักเทียมเขาเชื่องไว้อยู่เถอะ
อันนั้นมันบ่ได้แม่นน้ำมันหมูได้อันนั้นน่ะน้ำมันถั่วดินได้น่ะ
น้ำมันอันนั้น
แม่น น้ำมันถั่วเหลืองมันบ่แม่นน้ำมันหมูได้
น้ำมันแต่ว่าน้ำมันคือคือว่าน้ำมันน้ำมันหยังแล้วก็ยาพิษ
โอ้ผิดบ่
โดย
โอ้บัดไก่นี่กินได้ติ
ได้
ไก่บ้านเนาะ
โดย
ไก่พันธุ์นี่กินบ่ได้
โอ้ยเห็นรู้แล้วเห็นพ้นรู้แล้ว
เหยียดโดนแล้วบ่
เฮ้ย
โอ้
เห็นว่าผักเทียมเนี่ยค่อยเชียงไว้นี่ผักเทียมนี่นี่นี่
ใช่น่ะ อันนี้
โดย
เออไก่บ่ได้เลยบักเทียมนี่ แต่อันแต่เราบ่ได้ไล่ลูกนี่ก็บ่เป็นหยังบ่
เป็น
เป็นแต่ไรมา
เป็นแต่ไรมาผักเทียมให้ บ่ได้ซ้ำ
อืม
กับผักบัวยังเขาว่าผักบัวตัวอันนั้นเด้
ผักบัวตัวใดอีกบัด
ผักบัวปีบ่บ่แม่นผักบัวอันนั้นเด้ผักบัวเขาปลูกไว้มันเป็นบ่ได้เป็น
ผักบัวเลยเห็นบ่
ผักบัวเลยฮะ
ผักบัวใบใหญ่ๆเห็นบ่
โดย
อ๋อใกล้บ่ได้อีก
ว้าย เรียบร้อยเลยอันนั้น
เธอเกินไปเฮือนรองเฮือนหยังเขาเฮ็ดลาบซอกลาบซีนนี่ก็เป็นแล้วบ่
บ่เวลานั้นหันมันมีน้ำมันน้ำมันแล้วเขาให้นี่เลยว่านี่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 เมื่อเมื่อเมื่อ
อ๋อเขาบ่ให้ไปใกล้ครับ
โดย
อ๋อเพิ่นไล่ให้เมื่ออยู่เฮือน
โดยสมมติว่าว่าคนอนุญาตนำ
โดย
คนตอกคนตายเนาะ
อืม
ไปบ่ได้เลย
อ๋อมีเฮือนดีเฮือนหยังเฮือนผีตายนี่ไปบ่ได้
ไปบ่ได้
โอ
ไปนั้น้มัน มฮอดครึ่งทางซ้ำเฮ็ดรถหึมรถแล้ว
อ๋อเอาเฮ็ดอะไรจังสมมุติว่า อ่ามันใกล้ๆกันเอื้อน้องญาติพี่น้องใกล้ๆกันนี่ก็ไปบ่ได้บ่
ไปบ่ได้
ต้องอยู่เฮือนเฮาเอง
อยู่เฮือนเอง
อืม
บ่ให้ไปไปแล้วมันจะเป็น
เคยมีอยู่บ่เราไปเข้าห้องน้ำอยู่ป่าอยู่หยังแล้วก็แบบว่า มันยังมื้อมันยังลงนี่
บ่บ่มีตัว
บ่เคยเป็นบ่
โดย
โอ
มันอ้ยากเป็นเป็นอยู่ในเฮือนหรือเฮาไปนำกันมันจะเป็น
อืม อ๋อ
แต่บุญแต่ว่าสมมุติว่าบุญแต่ว่าเวลามันไปหันไปนี่มันบ่มึมันบ่เป็น
อ๋อ
แต่เฮายังบ่เชื่อมัน
แม่นแม่นแม่นอันเวลาไปหาหน่อไม้หาอยู่หากินหั้นนะเจ้าก็ไปนำได้เด้อ
หาอยู่หา โดย
เออบ่แม่นว่าสิปล่อยให้เมียไปผู้เดียวโย จักหน่อยเมียนั่น
บ่ได้ปะได้นี่ก็ได้บ่ได้ปะบ่ได้ปะได้
ฮะ อืม
เห็นบ่ไปหานี่ก็ผมมา มา มา
ยันแต่ผู้น้อยนี่ใครอยู่หรอกคำว่าถือว่าช่วงอุ้มลูกหั้นนะ
โดย
อุ้มลูกลงเฮือนนี่นะ
โอ้ย นี่อีนี่ตะบิดนั่น
บ่
แกว่งพูดจนฮอดอันว่าคนอญายามสีนาสีตาพูดฮอดอันคันใดฮะ
ใช่
พูดคันใดฮะ
นี่
โดย
อยู่ใช้เราน่ะ
เรานี่อยู่คุนี่
เราอยู่นี้
โดย
บัดโยนลูกไปพุ่นเลย
โดย
เออ
ตอนมา ตอนยังน้อยเท่านี้แหละ
เออ อ๋อ
จนป่าหันมา อ๋อตายแล้วคนนะ
อ๋อตกกระล่างบ่
บ่จนอีอีนี่บ่จักลายสิให้เลย
แค้นเนาะ
แค้นเลย
เออ
ลูกนี่ อันงามคอยเกี่ยวเขาเกี่ยวเขาซอยอาย
อ๋อเจ้าบ่ได้อยู่เฮือนมื้อนั้นน่ะ
โดย
คนเฮือนใกล้ป้าเห็น
โดย
โอ้ อืม
นะกูสิเป็นว่าปืนปี
ไปพี่ทรกไปพุ่นเลยเนาะ
โดย
เจ็บบ่ เจ็บบ่
บ่ได้ขมือช่าง
<laughs> ยังบ่จักยังน้องยังน้อยเนาะ
โดย บ่ขมือช่าง
อืม
ย่าไปหาฮิตหาฮ้อนนี่คนมายุ่มยุ่มตอนน่ะ
เออ
ยุ่มยุ่มเราขายไปขายฮิตอยู่ในตารางเพื่อนเขาไม่ปลาแล้ว เอ้ยแล้วเคยย่างมาแต่พุ่นย่างมามียังเฮ้ยขายเฮ็ดแล้ววะเออมานั่งขายนี่แล้ววะขาเขาก่อน
อืม
เว้าพื้นเว้าแพนและไผชูจักอุ้มลูกพร้อม
อืม
ค่อยย่างจนฮอดกกบกอาณากกมะม่วงนี่
เออ
ว่ามันมึกแล้วมันจับแน่จับแน่จับแน่ ว่ามันเงินลงนี่นี่แล้วนะมันมันเวลานะมันบิดไปนี่ ตึ้มลงเลย
อืม
มือมันสิคดแบบนี้มือนะ
โดย จังเขาเลยเนาะ
โดย นั่นแล้วคอยอยากมียามันมียาแล้วก็อยากคออยากขอปัวนำในให้มันเศร้า
โอ
ปีหนึ่ง้ให้มือทีหนึ่งใครแน่
ปีหนึ่งอยากให้เป็นเทื่อนึงคำว่าเป็นกันเนาะ
โดย อันนี้เป็นแต่ละเดือนแต่ละเดือนโธ
อืม อืม
คนกัน มันสุขภาพบ่อยากแข็งแรงปานใดเลย
อืม
คือ
เราบัดแฮงคนน้อยคนจ้อยเนาะ
โดย
เป็นเรื่อยรายบัดร่างกายแหน่บ่ไหว
โดย คันมีหยอกมียาอยากให้อันเอามาให้แน่
เอฟ ซี เพิ่นก็แนะนำมาหลายทางอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นพวกพวกยาพวกหยังนี่ฮะคือว่าเนี่ยลองลองเบิ่งก่อนลองฟังเบิ่งอ่าจากอ่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าจากคำแนะนำของ
พอนะ
เอฟ ซี หลายๆท่านก่อนเนาะ
โดย
อ่านั่นคือเพิ่นมีวิธีแนวทางหรือว่ายานั่นยานี่ดีๆก็ อาจจะได้ปิ่นปัวเพราะว่าหลายคนอยู่ได้อันไอ้เกิ้งเอ้ยแบบ
โดย
เป็นแบบนี้แต่เพิ่นได้กินหืดกินยาแต่เพิ่นเซาหั่นนะ
โดย โดยแห่งดีและสถุแล้วคอยสินบ
นะ แม่นแม่นหลายคนอยู่แบบว่าเพิ่นเซาย้อนหั้นนะพี่น้อง
โดย
ย้อนยาย้อนหยัง แต่น้ำบ้านเฮานี่ก็มีอยู่แต่กี้ก็ห่างเดี๋ยวนี้บ่ค่อยอยากได้ยินเนี่ยได
โดย
แถวบ้านน่ะเป็นบ้าหมูนี่
โดย
เขาอันกินหืดกินยาได้ปิ่นได้ปัวแต่มันเซา
โดย
อ่ามันเป็นบ่ง่ายๆว่า เป็นโรคที่รักษาได้อยู่นะ แต่ว่าหมอแถวนี้เพิ่นว่าโรคประจำตัวได้รักษาบ่ได้เพิ่นว่าติ
โดย
เออ ย่านว่าโรงหมอบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
โดย
อืมแถวแก้งกอกนี่ได้เคยลงไปอยู่บ่
ถามหมดแล้ว
ฮะ
ถามหมดแล้วจะมาลงสวรรค์สิ
แต่กี้นะ
โดย
ลงพาเราลงไปสวรรค์พุ
บ่ได้ลงสวรรค์เราว่าไปสวรรค์คุณ
โอ้เพิ่นบอกกันบ่เพิ่นให้ลงไปเอายาอยู่สวรรค์
โดย โดย
ถึงเจ้าว่าบ่มีเงิน
บ่มีเงิน
เอออ่าพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเพิ่นต้องสั่งลงไปห้องหมอใหญ่เนาะ
โดย
อืม ว่าค่าใช้จ่ายมันก็สูง เออ อยู่กับลูกกับเมียมานี่ก็แต่ละปีก็หัวแบบนี้บ่ไอ้เกิ่ง
โดย
เออ
แต่ละปีแต่ละปีพวกนี้มันทะลุเลยมันแบบ
มันถึกน้ำได้เลยนี่จักหน่อยมันก็สีนั่นไหนนี่
โดย
ยังสิเอาอีกอยู่บ่ลูกนี่
บ่แล้วเศร้าแล้ว
พอแล้วบ่
พอแล้ว
โอ้
พอแล้วบัดนี้
ย่านบ่กุ้มเนาะ
ยานบ่กุมเลี้ยงเขาอันหนึ่งบ่กุมอันสองเมียเป็นพยาธิแบบนี้เขาบ่อยากเอา
อืม อ๋อ
ยาซะ
พอแล้วบัดนี้เนาะ
พอแล้วมันเป็นพยาธิแบบนี้เลยไม่อยากเอา
อื ม
มัน เพิ่
แม่นแท้อาจจะเอาลายลายก็
เพ้อเพ้อบ่ได้เฮ็ดเวียกซ้ำ
แม่น สิได้นี่ ยังน้อยๆแบบนี้ไปทางใดก็ยากอีก
โดย
อืม
ไปใส่ก็ยากมาใส่ก็ยาก
เอ่อดีแล้วดีแล้ว
เวลา เวลาบุญศีลกินทานโง่ไปเชิญให้ไปมันยากอีก
แม่น
ไปแต่แต่กลางเว้นกลางคืนไปบ่ได้ ไปอันนั้นไปไปเล่นไปทัวร์น้ำหมู่บ่ได้กลางคืน
อืม เป็นเหล้าเป็นยานี่เจ้ากินอยู่บ่
อย่างไร
เป็นเหล้าเป็นหยังหั้นนะ
กินอยู่
อ๋อกินเป็นเวียกเป็นงานบ่เออบ่แม่นว่าสิกินตลอดเนาะ
โดย โดย
เอ
เวลาเป็นเวียกเป็นงานจึงกิน
อ ยาสูบเลยจ้ะ
อย่าสูบสูบตลอด
อ๋อมีสูบไปสูบเนาะ
โดย
อืม
นี่เด้นี่
อ๋อสูบยาห้ำ
โดย
อ๋อมันก็บ่เปลืองปานใดเนาะ
โดย
อืม
บ่ได้สูบยา
คะแนนจะเวลาสูบยาอย่าสูบใกล้คนน้อยเด้อ
โดย
อ่าอย่าสูบใกล้ลูกเด้
โดย
อืม อืมอืม โอ้ยพี่น้องเนาะ แบบว่าเป็นได้เมียคนแรกเลยเนาะ
โดย
เออบ่แม่นว่าอายุหลายแล้วผ่านประสบการณ์ได้เมียหลายมาแล้วนี่บ่แม่น
บ่
โอ้ เจ้าไปอยู่ไสคือว่าอยู่จนปล่อยให้อายุจนฮอดสี่ห้าสิบจังเอาเมีย
ก็อยู่ในบ้านนั่นแหละ
เออมันบ่มีผู้ถึกหูถึกตาบ่แต่กี้น่ะ
มันบ่มีผู้มัก
บ่มีผู้มักเจ้าบ่คือเจ้าบ่มักเขา
พระเจ้าหั้นแหล้วบ่มักเฮาเฮาหั้นมักเขา
เอ อ <laughs>
เขาบ่เอาเฮาเฮ็ดได้
เออ อืม
ฮ่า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 
อืม
อ่า
อืม อืมอืมอืม เขาบ่มักเนาะ
โดย
ก็เลยอั่นปล่อยให้อายุมาหลาย
โดย
บัดนี้ไปพ้อกับนางลอยนี่บัดเลาบัดโอเค
โดย
เรามักก็เลยตกลงปลงใจเอามาเลี้ยงมาเบิ่งมาแยง
โดย
มาปิ่นมาปัวเอา
โดย
อืมฮู้อยู่แล้วว่าเราเป็นบ้าหมูเนาะ
โอ้โห
เออบางคนก็อาจสิรับบ่ได้แต่ว่าสำหรับไอ้เกิ่งนี่รับได้เบิดเนาะ
โดย
เออ อืม
อยู่นะมีพริกกินพริกมีเกลือกินเกลือแล้วไปเท่านั้นแหละ
เออ เคยมีอยู่ว่าฝนตกดินตกหยังแล้วนี่มื่นตกหัวกันไหลชาน
บ่
บ่บ่
บ่
เออเพราะว่าเป็นตาย้านมื่นได้นางน้อยเจ้าจะย่างออกเรื่อยได้เด้อนี่เด้อ เบิ่งนี่ข่อยเบิ่งหัวกันไหลชานเจ้านี่เป็นตาย้านครับ อืมพี่น้องเอ้ยพุ เนาะ
โดย
นั่นน่ะดีเป็นตาย้านตก กินเบิดแล้วบ่แกงซีนน่ะ
ครึ่งหนึ่ง
กินครึ่งหนึงจงไว้กินอีกครึ่งหนึง
โน่
เออ
เรากิน แจ็คเขาได้ถ้วย น้ำก็เพิ่นสด
<laughs> อ่าทั้งสดน้ำจ้ำตอน
โดย
เออเด้อ
เป็นเฮ็ด
มีมีแฮงอยู่โยดเนาะ
โดยหน้าตาก็สดใสได้เดี๋ยวนี้ได้
เออ
มันคือแต่เก่าได้
ข้าวหุงข้าวยังเคยกินอยู่บ่ข้าวหุงนี่
เขาหุงบ่ให้กินได้
เรากินบ่ได้บ่
กินบ่ได้พิษ
เฮ็ดหยังอีก
พิษกรรมเขาบ่ให้กินเขาหุง
บ่
โดย
เออข่อยบ่ได้จักอีกแล้วข่อยกันนี่
ได้ลูกได้นั่นอยากให้เขากินได้พิษได้
บ่
เขาหุงพิษได้
อ๋อ เนาะ
เขาเข้าคือกันแต่ว่าพิษ
ข้าวคือกันน่ะกินบ่ได้
หันเข้านั่นเข้าแม่นโยเข้าหันเข้าคือกันแต่ว่านี่เขามันเป็นข้าวเจ้า
เออ เออ เออ
มันจะพิษ
อือฮึ
ตอนนั้นเราถามเอื้อยเขาว่าบ่เอื้อยอันบ่ไม่ต้าว่ากินได้บ่เขาโทษโทษเจ้าจะฆ่าเมียเจ้าบ้า
บ่ เออ เออคนว่าคนว่าเจ้าจะฆ่าเมีย
เออจะฆ่าเมียเจ้าบ่บ่อย่าถามมึงว่าหันกินได้หันให้เพิ่นกิน
<laughs> เออ
บ่ได้ได้พิษได้เพิ่นว่ากิ้นข้าวหุงได้อย่าให้กินได้
โอ ยเนาะ เออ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 พี่น้องเอ้ยเนาะ หลายคนหลายเป็นนะเรื่องผิดจกผิดกรรมเนาะ
ฮะฮะ
อย่านั่นนะลูกเด้ออย่าไปอัดหน้าน้องเด้อหมอนเด้อ หมอนอย่าไปอัดหน้าน้องเด้อ
อยากกับน้องฮะ
เออ
อยากกับน้อง
เออให้อยู่บ่มื้อคืนต่อคืน
บ่
บ่ได้ให้บ่
อยากกับน้อง
เออบ่คนน้อยอะนะบ่ได้ให้บ่
ว่า
เออตั้งค่ำตั้งคูนน่ะดิน้องบุญมีนี่เนาะตะกี้จำเจ้าชื่อให้ว่าจังไดตะกี้
โน ตะกี้
แม่
บ่มีชื่อ
บ่ได้มีชื่อบ่
โดย
อ่ะปกติเด้ซะ
ปกติเลยบ่ได้มีชื่อบัดนี้ก็บ่าวจ้อยกับบ่าวอันบ่าวลาวไปตั้งชื่อให้
อืม อืมอืมอืม
เราเอาเข้ามาแล้วค่อย
อืม
เราว่าไปสิตั้งชื่อให้นั่นนางบุญมี
โอ้โดยก็เลยชื่อบุญมีเลย
โดย
เออเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าอ่าอ่าพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิร่ำลาไปก่อนอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะ อ่าทางบ่าวลาวกับบ่าวจอยก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ